มูลนิธิกลุ่มอีซูซุปันโอกาสทางการศึกษาสู่สังคมที่ยั่งยืน มอบทุนเยาวชนเรียนดีกว่า 4 ล้านบาท แม้วิกฤตการณ์โควิด -19 ในปีที่ผ่านมาและต่อเนื่องจนปัจจุบันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจเกือบทุกภาคส่วน ซึ่งรวมถึงธุรกิจในกลุ่มอีซูซุด้วยเช่นกันนั้น หากมูลนิธิกลุ่มอีซูซุในประเทศไทย กลับยังคงเดินหน้าสนับสนุนการศึกษาไทยให้เคลื่อนต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เป็นการสานต่อวิสัยทัศน์ขององค์กร คือผู้ใช้สุขใจ เพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนา ด้วยการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาพิเศษ ประเภทผลการเรียนยอดเยี่ยม ประจำปี 2563 ให้แก่นิสิตและนักศึกษาจาก 5 สถาบันการศึกษาในประเทศไทย จำนวน 34 ทุน มูลค่ารวม 1 ล้านบาท และยังได้ส่งมอบทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆ จำนวน 525 ทุน รวมทั้งสิ้น 559 ทุน มูลค่าทุนการศึกษารวมกว่า 4,040,000 บาท เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนคนดีได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ตลอด 32 ปีแห่งพันธกิจเพื่อสังคม มูลนิธิกลุ่มอีซูซุได้มีโอกาสช่วยส่งเสริมด้านการศึกษาในสังคมไทยในหลายรูปแบบ อาทิ จัดตั้งกองทุนวิจัยวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาอีซูซุ การจัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร เทคโนโลยียานยนต์อีซูซุแก่คณาจารย์ในสังกัดอาชีวศึกษา การจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ในสถาบันการศึกษาครอบคลุมทั่วทุกภาคของประเทศ อีกทั้งยังได้มอบเงินเพื่อการสาธารณประโยชน์ให้แก่องค์กรการกุศลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้วยเจตนารมณ์ของการเป็นนิติบุคคลที่ดีของสังคมไทย ที่พร้อมจะร่วมสร้างสรรค์รากฐานอันแข็งแกร่งให้แก่เยาวชนของประเทศไทย ให้เจริญยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนสืบไปนั่นเอง
ก็รู้สึกขอบคุณ มูลนิธิกลุ่มอีซูซุมากนะคะที่มอบโอกาสให้ทุนการศึกษาค่ะสำหรับการศึกษาต่อในอนาคตค่ะก็เคล็ดลับในการเรียนนะคะก็คืออันดับแรกคือการตั้งใจเรียนในห้องก่อนนะคะแล้วก็พอเรียนเสร็จในแต่ละวันเนี่ยก็คือพยายามที่จะทบทวนบทเรียนในวันนั้นๆค่ะให้ จะได้สามารถทบทวนเนื้อหาที่เรียนในแต่ละวันค่ะแล้วก็ พอตอนสอบเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไปหนักอ่านหนังสือแค่ตอนสอบค่ะก็จะสามารถทำให้จำเนื้อหาบทเรียนได้เร็วแล้วก็ ง่ายมากขึ้นนะคะมีช่วงกิจกรรม Open House ค่ะของคณะค่ะก็มีไปร่วมกิจกรรมทำด้านการตกแต่งงานแล้วก็ด้านการคิดเนื้อหาในการงาน Open House ของคณะบัญชีอะค่ะสำหรับ แนะนำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีให้นักเรียนนะคะชั้นม.ปลายนะคะที่สนใจอะค่ะก็ไปช่วยร่วมจัดกิจกรรมด้านนั้นนะคะก็ในด้านการแบ่งเวลานะคะก็คือ พยายามจัดเวลาในการทบทวนบทเรียนให้เป็นเวลาที่แน่นอนของแต่ละวันนะคะ เราจะได้สามารถทราบว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่เราควรเล่น ช่วงไหนคือช่วงที่เราสามารถพักได้ หรือว่าช่วงไหนเราต้องเอามาใช้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆที่อยากได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะ ก็คือให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็จะได้ ผลการเรียนที่น่าประทับใจค่ะ แล้วก็สามารถนำมาสมัครทุนของมูลนิธิกลุ่มอีซูซุนะคะ แล้วก็จะได้ทุนการศึกษาสำหรับนำไปใช้ต่อในอนาคตได้อะค่ะ
ความรู้สึกนะครับ รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจนะครับ ที่ว่า อีซูซุได้มอบโอกาสทุนเรียนดีให้กับพวกเรานะครับ และเป็นของขวัญกำลังใจในการเรียนต่อในอนาคตครับผม เทคนิคนะครับก็คือการแบ่งเวลานะครับ ผมแบ่งเวลาเรื่องการเรียนกับกิจกรรมให้ลงตัวสอดคล้องกันครับนะภายในแต่ละเทอม และ เคล็ดลับของผมเลยคือผมจะมีสมุดปฏิทินนะครับ คอยจัดสรรเวลา ลงในนั้นครับผม ส่วนใหญ่นะครับก็อ่านเองนะครับ และในช่วงใกล้สอบนะครับ ผมจะ ติวร่วมติวกับเพื่อนนะครับผมเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาครับว่าตรงตามที่เข้าใจหรือเปล่า ในส่วนของการ เป็นนักเรียนเรียนดีนะครับ ก็จะต้องมีการจัดสรรเวลาที่ดีนะครับ เพื่อ การเรียนนะครับ และกิจกรรมด้วยครับควบคู่กันไป เมื่อเราได้ผลการเรียนที่ดีและมีกิจกรรมนะครับ ก็จะมีโอกาสในการได้รับทุนของ Isuzu นะครับผม และสุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณมูลนิธิ Isuzu นะครับที่ให้ ทุนเรียนดีกับพวกเรานะครับผมรู้สึก ซาบซึ้งใจมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเองครอบครัวแล้วก็รวมถึงคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะที่ได้เป็น มีโอกาสมารับทุนดีๆจาก Isuzu ในวันนี้ค่ะ จริงๆในความคิดหนูนะคะก็คิดว่าถ้าเราตั้งใจเรียนมากพอแล้วก็จัดสรรเวลาเพื่อไปทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์อื่นๆด้วยก็จะทำให้เราได้เกรดเฉลี่ยที่ดีแล้วก็ได้ ทำกิจกรรมรู้จักเพื่อนมากมายด้วยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็มีนัดด้วยค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีนัดไปทำกิจกรรมด้วยแล้วก็ มีการนัดติวอ่านหนังสือด้วยแนะนำทุกคนนะคะว่าถ้าสงสัยอะไรก็อย่าเก็บไว้คนเดียวก็คือถามอาจารย์หลังเลิกเรียนได้เลยอะไรเงี้ยค่ะไม่งั้นก็จะคาใจอยู่เรื่อยๆในความคิดของหนูนะคะก็คิดว่าอยากให้น้องๆก็ตั้งใจเรียนทำทุกอย่างให้เต็มที่ทำกิจกรรมตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมหาวิทยาลัยมากๆค่ะสุดท้ายนะคะก็ขอบคุณมูลนิธิตรีเพชรอีซูซุนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเรานะคะรวมถึงเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยอื่นคณะอื่นๆด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ